สวัสดีค่ะ ฝึกเถิดจะเกิดผล ใน EP นี้นะคะ ครูแบมจะพูดถึงการ แก้ปัญหาการเรียนภาษาให้ตรงจุด มีหลายคนนะคะ ส่งข้อความมาบอกว่าทำไงดีคะ เรียนมาเยอะแล้วมันก็ยังสื่อสารไม่ได้สักที เนี่ยเคยไปเรียนกับฝรั่งมาแล้ว เคยไปเมืองนอกมาแล้วด้วยนะ 3 เดือน 4 เดือนว่าไปนะคะทำยังไงดีคือพูดง่ายๆ คืออาจจะยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุด คลิปนี้ครูแบมจะมาอธิบายให้ฟังนะคะถึงสาเหตุ ทำไมยังสื่อสารไม่ได้ และแก้ยังไงให้ตรงจุดนะคะ นักเรียนคำว่านักเรียนสื่อสารไม่ได้ หรือว่านักเรียนอยากจะพัฒนาการพูดภาษาการสื่อสารสนทนาของตัวเองอะ่ะมันจะมีปัญหาอยู่2แบบนะคะ2แบบ คือแบบแรกเนี่ยพอจะพูดแล้วคิดไม่ออก คิดไม่ออกว่าจะพูดว่าอะไรคือ ง่ายๆเลยให้ถามตัวเองว่าเรารู้ศัพท์รู้ประโยคป่ะคือรู้ป่ะว่าจะพูดว่าอะไร ปัญหาแรกคือ พอคิดแล้ว ไม่รู้จะพูดว่าอะไรมันก็เลยแบบ พูดไม่ได้อะ <laughs> คิดไม่ออกก็เลยพูดไม่ได้นึกออกไหมคะ กับอีกแบบหนึ่งคือมีปัญหาแบบนี้ค่ะ เวลาจะสื่อสารนะคิดนานค่ะครูคือคิดนานไอ้คำว่าคิดนานแปลว่ารู้ว่ามันจะใช้คำไหนคือมันมีอยู่ในหัวแต่ว่าแบบมันนึกไม่ออกมันช้ามันกว่าจะพูดออกมาได้คือฝรั่งก็เดินไปแล้วอะไรเงี้ยคือรู้แต่มันคิดนานกับคิดนานเพราะไม่รู้ คิดให้ตายก็ยังคิดไม่ออกนะคะสองแบบนะคะคนสองกลุ่มนะคะทีนี้วิธีการแก้ก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าปัญหามันไม่เหมือนกัน นักเรียนเข้าใจเบสิกของการเรียนรู้ภาษาก่อนนะคะ การเรียนรู้ทุกภาษากระบวนการการเรียนรู้คือ 1 คุณต้องมี input เข้าไปในหัวมี input มีข้อมูลมีข้อมูลคือมีอะไรมีศัพท์มีประโยค มีศัพท์มีประโยคมี input กับอีกแบบหนึ่งคือ output เอาสิ่งที่รู้อะ ออกมาใช้ นะคะ input คือการเรียนรู้ศัพท์เรียนรู้ประโยค เรียนรู้ยังไงดูจากในหนังฝรั่งหรือแบบที่เขาเรียนกันนะ <laughs> นึกออกว่าไม่นับการเรียนสร้างประโยคแกรมมาไวยากรณ์นะคะ input คือการเรียนรู้ให้เรารู้ศัพท์เรียนรู้ให้เรารู้รูปประโยคที่เขาใช้จริงนะคะ เกิดการ copy ในหัว แล้วก็เอาออกมาใช้นี่คือการ output เอาออกมาใช้ใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆถึงจะทำให้คนคนหนึ่งสื่อสารภาษาอะไรได้สักภาษาหนึ่งนะคะ ทีนี้กลับไปที่คนสองกลุ่มเมื่อกี้นะคะ กลุ่มแรกก่อนคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกก็เลยพูดไม่ได้สักที แปลว่า input ไม่มากพอ ไม่มีอะไรในหัวไงก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรคิดให้ตายก็ไม่รู้ว่ามันจะพูดอะไรอ่ะเพราะมันไม่มี input ในหัว ไม่มีศัพท์ไม่มีรูปประโยค วิธีการเรียนของนักเรียนจึงต้องเรียนแบบ เอาภาษาเข้าหัวก่อน คือครูแบมเคยเจอเคสแบบนี้ค่ะ มีนักเรียนบอกว่าครูขาหนูว่าเคยเรียนกับฝรั่งมาแบบตัวต่อตัวแล้วนะคะ แล้วก็มีคนที่บอกว่าเอ้ยเคยเรียนกับสถาบันสอนภาษาแบบที่เขาให้ไปเรียนแล้วเขาให้หนูแบบได้พูดเยอะๆอะ แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่พัฒนาเลยหนูรู้สึกว่าหนูก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนักเรียนยังเป็นคนที่เอา input เข้าไปในหัวไม่มากพอ ทีนี้นักเรียนนึกภาพออกว่าคนที่มันยังไม่มีอะไรในหัวมากพอ และให้ไปเรียนแบบ ให้เราออกไปพูดเลย ให้ลองสื่อสารกับครูเลย นักเรียนจะเอาอะไรออกมาพูด คือมันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนึกออกปะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนอาจจะต้องถามตัวเอง ใครที่แบบสงสัยอยู่ว่าเราทำไมมันแก้ไม่ตรงจุดมันเรียนแล้วมันไม่ได้ผลสักทีอ่ะถ้านักเรียนเป็นคนที่ว่ะ คิดไม่ออก ไม่รู้ศัพท์ไม่ค่อยรู้ศัพท์มันก็ไม่รู้ประโยคมันจะใช้ยังไง ยังไม่ต้องไปหาเรียนแบบ ขอคุยกับครูขอคุยกับครูนึกออกปะเอาอะไรมาคุยมันไม่มีอะไรในหัว นักเรียนต้องทำยังไงก็ได้ให้มีศัพท์มีประโยคในหัว นะคะ ต้องเรียนแบบนั้นน่ะ เมื่อเราเริ่มมีแบบข้อมูลมากพอ เราจะเกิดการ copy ในหัวแบบเหมือนเจอบ่อยมากพอมันจะเริ่มจำได้เริ่ม copy ได้ออกมาใช้ได้ เหมือนถ้าเป็นสมัยครูครูก็คือ input มาจากการดูหนังฝรั่งเยอะๆอะแต่เยอะมากจริงๆดูแบบหลายปีแบบถึงจะเกิดการ copy ออกมาใช้นะคะอ่ะทีนี้ รู้แล้วนะ ถ้าเราไม่รู้อะไรแบบจะพูดอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรคิดนานเพราะไม่รู้ก็ต้องไปทำให้ตัวเองรู้ใส่ input ให้มันเยอะให้มันมากพอนะคะ กลุ่มที่2ที่บอกว่าคิดนาน คิดได้แต่คิดได้ตอนที่เขาเดินไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็ คือนักเรียนยังมี output ไม่มากพอคือนักเรียนอาจจะเป็นคนที่มี input เยอะรู้ภาษาเยอะ นึกออกไหมรู้ศัพท์รู้ประโยคคือแบบเคยเห็นมาเยอะอาจจะศึกษาภาษามาเยอะดูหนังมาเยอะนู่นนี่นั่นอ่ะ รู้ คือถามตัวเองให้ได้ว่าเวลาเราจะใช้ภาษาเรารู้หรือเปล่าแต่เราแค่ไม่คล่องแล้วเราต้องคิดนานถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ ก็อย่างที่ครูแบมบอกปัญหาคือ output ไม่มากพอฉะนั้นเราต้องฝึก output ให้มากๆนะคะ ถ้านักเรียนมีโอกาสได้เรียนภาษานักเรียนก็ควรจะเลือกเรียนแบบที่เราได้พูดอ่ะเราได้พูดก็คือที่คนกลุ่มแรกบอกไปเรียนแล้วฝรั่งให้มาพูดเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็แต่คนกลุ่มแรกไม่เหมาะไงเพราะว่ามันไม่มี input ในหัวมาให้พูดเลยก็ไม่รู้จะอะไรมาพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อาจจะต้องหาที่แบบ เราได้พูดเยอะๆเราได้พูดเยอะๆนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่สามารถหาสิ่งนั้นได้ นักเรียนสามารถที่จะฝึก output เยอะๆโดยการฝึกซ้อม ไม่ต้องมีคู่สนทนาแต่เราสามารถซ้อมตัวเองได้อันนี้มันคือโอกาสของแต่ละคนถ้ามีโอกาสได้เจอฝรั่งได้พูด ดีพอได้ input เยอะๆแต่ถ้าไม่มีโอกาสครูแบมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสนะคะไม่มีโอกาสแต่ยังทำได้ก็คือฝึกซ้อมกับตัวเองชอบคิดทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษเวลาเราชีวิตประจำวันเราจะพูดภาษาไทยคำว่าอะไรเราก็จะคิดถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะพูดไงดีแล้วก็แบบชอบฝึกชอบซ้อมชอบอัดเสียงตัวเองเวลาพูดภาษาอังกฤษแบบหยิบหนังสืออะไรก็ได้มานั่งอ่านเหมือนแล้วเราก็จินตนาการว่าเหมือนเรา รายงานข่าวเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฝึกพูดไปเรื่อยๆฝึกพูดแบบคือดึงออกมาใช้บ่อยๆไอ้คำว่าดึงออกมาใช้อ่ะ มันไม่ได้สนใจหรอกว่าเราจะมีคู่คุยด้วยหรือไม่มีอะค่ะนึกออกปะไอ้ทักษะเรามันมาจากการที่เราทำตัวเราอะเราทำตัวเราบ่อยขนาดไหนเอาพุทออกมาบ่อยขนาดไหนแต่เอาพุทของเราเนี่ยเราจะมีคู่สนทนาหรือเราไม่มีคู่สนทนาก็ได้อันนี้เหมือนเราจะต้องหาโอกาส ด้วยตัวเองถ้าไม่มีโอกาสอันนั้นเราก็สร้างโอกาสให้เราได้ใช้ของเราเองฝึกตัวเองออกมาบ่อยๆเทียบเหมือนกับพวกเล่นกีฬา ยังไม่ได้ลงแข่งไม่มีคู่ซ้อม ซ้อมตัวเองสิซ้อมตัวเองสิแบบนี้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นมันถึงจะแก้ปัญหาได้ถูกจุดถ้าไม่มีอินพุตเราไปเรียนแบบที่เขาให้พูดเลยมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็ไม่พัฒนานึกออกไหมหรือว่าถ้าเรารู้เยอะอยู่แล้วอะค่ะ แบบเป็นคนรู้เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแก้ให้ตรงจุดโดยการเอาออกมาใช้เยอะๆเยอะๆเยอะๆมันจะได้ไม่ต้องคิดนานไงอะไรที่ใช้ซ้ำๆมันจะออกมาเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ครูแบมอยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่บอกว่าพื้นน้อยพื้นเยอะพอมีพื้นอะไรเงี้ยคำเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นแค่คำพูด <laughs> นึกออกว่าแต่ว่า ตัวที่จะตัดสินเราได้ว่าเราพื้นเยอะหรือพื้นน้อยอะไรก็ตามอะคือเรารู้ภาษาหรือเปล่า หลายคนเวลาส่งเมสเสจมาหาครูค่ะพอมีพื้นอยู่แล้วค่ะ คำว่าพอมีพื้นคืออะไรประเด็นคือเรารู้ศัพท์หรือเปล่าเรารู้ประโยคหรือเปล่าคือเราต้องตอบตัวเองเงี้ยถ้าเป็นคนที่รู้ศัพท์รู้ประโยคแต่ติดปัญหาเวลาพูดแล้วคิดนานแต่จริงๆอะรู้นะจะได้แก้ถูกเราจะได้แนะนำถูกว่าคุณต้องไปฝึกแบบนี้แต่ถ้า ไอ้คำว่ามีพื้นมาแล้วแต่เอาเข้าจริงๆเราว่ะศัพท์ก็ไม่ค่อยจะรู้ ประโยคก็ไม่ค่อยจะรู้ไอ้พื้นที่มีมาคืออะไรคือเรียนไวยากรณ์มาอย่างเงี้ยมันก็ไม่นับนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพอมีพื้นหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรอะถ้าเรามีข้อมูลแค่นี้ว่าพอมีพื้นหรือไม่มีพื้น เพราะฉะนั้นไปตอบตัวเองให้ได้อย่างเดียวเลยคือ จะสื่อสารไปเนี่ยเรารู้ไหมว่าจะพูดว่าอะไร อันนี้แหละจะเป็นตัว ตัดสินได้เลยว่าเราควรจะฝึกแบบไหนไม่ใช่แค่ว่ามีพื้นไม่มีพื้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ